อันนี้สระอะไรลดรูปเมื่อเจอตัวสะกดก็คือสระโออถูกต้องค่ะสระโอนะคะสระโอลดรูปเมื่อเจอตัวสะกดนอโอกรนกรําพอแอนนอแพนหางอันนี้สระอัวบอกแล้วสออวยอสวยงออมงามนกรนําแพนหางสวยงามนกอะไรเอ่ยนกอะไรดีระหว่างสองตัวนี้ตัวที่หนึ่ง กับตัวที่สองอ่าหางสวยงามน,นี่ไงหางมันสวยงามมากนกนกอะไรคะอ่านกยูงยอยักษ์นะคะยออูยอยอูอ่ายออูงอ ยุงนกยุงรำแพนหางสวยงามนะคะต่อไปนกเหมือนกันก็มาจากสโลเหมือนกันนะคะนกหากออีนอกินในวอเอเวรออาลาอันนี้คำควบก้ามหนาะกอรออ่างกลางคออื่น,นอกอคืนนกหากินในเวลากลางคืนนกอะไรคะนกรูปที่สองนกฮูกเราก็ใช้หานกฮูกเลยนะคะอออูออ แม่กูผู้เห็นไหมคะแบบฝึกหัดจอจานเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเรียนเติมเสั็จแล้วก็ฝึกอ่านเนาะจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะแบบฝึกหัดต่อไปชอชิงอ่าบอกชื่อภาพต่อไปนี้นะคะด้วยคำที่ใช้สะระอูรูปที่หนึ่งเราก็ใส่คำศัพท์ไปเลยคือรูปอะไรรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่รูปที่ห้ารูปที่หนึ่งงองอู งูถูกต้องค่ะรูปที่หนึ่งรูปสองนกอะไรคะนกยูงยออูง,งอูยูอันนี้กระคาว่ากระต้องควบกล้ามน,นะกอรอกระดออูกอดูกระดูอันนี้หอนาค่ะหอนานอนหนูเมื่อมีหอนานอนหนูปึ๊บสารอูจะอยู่ตัวที่สองก็คืออยู่ใต้นอนหนูนะคะอันนี้ชมผู้ชมผู้นะคะชอโอมอชมสารโอ เจอตัวสะกดลดรูปหายไปก็เหลือชอช้างกับโมม้านะคะแล้วพออูพูภูไม้เอกผูนั่นเองให้เรายังเขียนเองนะคะจากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามนะคะและฟุัาสุดท้ายชอช้างขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระอูนะคะ,ะมาอ่านกันก่อนเลยลูก หอมอูหมูมองกูน้อยอ่าเจ้างูคอยมาแอบ,บดูลูกหอนอูหนูทอแอแทะชมชมอะไรชมพู้นี่ไงชมพู้เขียนอยู่นี่นะคะนี่คือคำว่าชมพู้อ่าหัวอันนี้ครบกลรร้มปลาทูอร่อยจริงคำว่าอร่อยก็เป็นอักษรน,นำตัวแรกมีออ,อ่าง สระอะนะคะอ่านแบบอักษรนำหอ,อลอออยอยอยักนะคะแล้วก็ไม่เอกอ่ะลอยเห็นไหมคะเวลาเราเขียนคำอ่านจะเป็นแบบนี้แต่เวลาเขียนคำศัพท์อะไม่มาหอ,อไม่มานะคะแต่ให้รู้ว่าคาว่าอร่อยเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ อักษรนนำนะคะวิธีการอักษรนนำหัวปลาทูอร่อยจริงศึกษาหาความรู้บูชาครูอันนี้คำควบกล้มเห็นไหมคะคอควายควบรอเรือสารูก็เลยอยู่ตัวที่สองนัชายหญิงพูดดีคิดดียิ่งทำทุกสิ่งให้ดีไว้คุณก็ขีดเส้นใต้คำที่เป็นสระอูเท่านั้นเช่นลูก หมูปูเนี้ยค่ะงูดูอ่านะคะจากนั้นนักเรียนก็เมื่อขี่เซ้นตอเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งงานในกลุ่มไลน์ของตัวเองนะคะส่งงานในกลุ่มลน์ของตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ